ถูกหลอกสูญเงินแสนกันเยอะมากในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานี้ โดยเฉพาะคนที่ชอบซื้อรถมือสองราคาถูกๆ เตือนระวังเลี่ยงอย่าทำสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม win cars จะมาเตือนภัยให้คนที่กำลังจะซื้อรถมือสองโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยที่กำลังจะซื้อรถไปเที่ยวในช่วงสงกรานต์ เมษาปี 68 นี้ ให้ระวังในส่วนของรถหลุดจำนำรถที่ไม่มีเล่มทะเบียนรถหนีไฟแนนซ์รถที่โจรขโมยมาขายแล้วมาขายในราคาถูกๆอย่างเช่นสมมุติว่ารถสวยๆเนี่ยอย่างรถเบนซ์นะ E-Class E250 TGI เนี่ยเขาขายกัน 500,000 600,000 แต่ว่ามาขายกันราคา 200,000 200,000 กลางแบบนี้ให้ระวังเพราะรถพวกนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าสามารถที่จะใช้งานได้มีสำเนามีชุดโอนลอยนะราคาแบบนี้เนี่ยมันล่อใจมากล่อใจทำให้คนที่เขาอยากจะซื้อเนี่ยเข้าไปเป็นเหยื่อได้ง่ายซึ่งรถพวกนี้เนี่ยมันจะมีการแจ้งความจากเจ้าของ หรือไฟแนนซ์เขาจะแจ้งความไว้แล้ว แล้วตำรวจเนี่ยก็จะ ไปตรวจหาไปค้นหาไปสืบหาแล้วถ้าหากว่าเจอคุณครอบครองคุณใช้งานหรือตั้งด่านแล้วเจอคุณขับเนี่ยคุณจะมีโทษ มันเป็นคดีอาญานะมันเป็นคดีรับของโจรเนี่ยมีโทษจำคุกก็ หลายปีนะติดคุกติดตารางเสียเงินหลายแสน เสียทั้งเงินหลายแสน ติดคุกติดตารางเสียเวลาที่มีค่าในชีวิตด้วยความปรารถนาดีจาก win cars win cars ผู้นำต่อต้านรถย้อม แมว